อาจจะเป็นขาที่เตะบริเวณหัวเข่าด้านหลังนะครับ
เอาละครับก็ ผู้ตัดสินก็ต้องดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ธีรศิลป์ทำสมาธิแล้วซัดไปอย่างเดียวหายเลยครับ1-0ครับ บีจี ปทุมนะครับขึ้นนำหนองบัวไปแล้วในนาทีที่27ครับ
ยิงได้เฉียบขาดมากเลยนะครับลูกนี้ของธีรศิลป์แดงดาครับเป็นประตูที่7ของเขานะครับที่ทำได้ในปีนี้ในเกมลีกนะครับ แล้วก็เป็นประตูจากจุดโทษประตูที่2ครับในฤดูกาลนี้ครับธีรศิลป์แดงดาครับก็ เนี่ยครับลูกนี้ยิงตรงกลางเลยธีรศิลป์แดงดา คือยิงแบบนี้ก็ถามว่าเสี่ยงไหมก็มีความเสี่ยงนะครับแต่ว่ากิติคุณแจ่มสุวรรณเองพุ่งไปแล้วครับ
ครับ
นิดเดียวครับปลายมือของกิติคุณพยายามจะเอื้อมแล้วก็มาเอื้อมไม่ถึงแล้วครับเพราะว่าพุ่งไปแล้ว
ลูกนี้เรียกว่าลูกวัดใจ
ครับ